เรามาดูส่วนประกอบภายในของชุดทดลองไฟฟ้าเบื้องต้นกันนะคะ อันดับแรก แหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรง สามารถปรับแรงดันได้ตั้งแต่ 0.5 ถึง 30 โวลต์ค่ะ ลำดับต่อไป โปรโตบอร์ด ใช้สำหรับทดลองต่อวงจรต่างๆ ตามใบงานนะคะ ลำดับต่อไป ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนไฟเข้าพร้อมกับสวิตช์ปิดเปิดค่ะ เมื่อเปิดแล้วนะคะ แหล่งจ่ายไฟของเราก็จะติด เราก็สามารถที่จะปรับแรงดันได้นะคะ จนไปถึง 30 โวลต์เลยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด 1.5 โวลต์ ไว้สำหรับทดลองต่อเซลล์ไฟฟ้าตามใบงานนะคะ ลำดับต่อไปก็จะเป็นกล่องเก็บอุปกรณ์ค่ะ ด้านในจะมีสายต่อวงจร ตัวต้านทานค่าต่างๆ แล้วก็แบตเตอรี่สำรองนะคะ เอาไว้เปลี่ยน และลำดับสุดท้ายนะคะ เป็นมัลติมิเตอร์ค่ะ ใช้สำหรับวัดค่าต่างๆ ในวงจรที่เราได้ต่อใช้งานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บสายวัดต่างๆ ค่ะ